อืม สบายจะได้แดงผมขอโทษอืม
เพราะใจ
เอ่อเข้าของห่วงถึงอ่าเตรียมใจทัน ต่อหน้าเล่นแบบเดิมก็ได้
พอ
ตอน
พอ
ถูกคว้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เออเล่นแบบที่เราเล่นกับเออ
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
J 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 Jet J J Jump J J Jelly beans. J Drag the
ได้เป็นแฟน
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
เงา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 
เงาเงา
เออ
อืม
ไม่ได้เป็นคนกันหนาวขออยู่เงาเงา
เหงาแรกสั้น
เงา เงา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 
เหมือนกับเราพูดแบบเออแบบเงาเงาอ่ะ
เงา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 
ไม่ใช่เหงาเหงานะ
ไม่ได้ ครับ
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
อ่า
เอ็ม วี ไม่ละไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันบางนักเรียนไม่ละไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันอืมไม่ละไม่ต้องมาต้องอืมคอร์ดเพลงอืมหมดเวลาเบื่อหมดเวลาฉันมันคนมีประวัติจังซี่มันต้องถอนฉันมันคนมีประวัติเธอคนมีประวัติลวงกัน
อ่า โอเคอ่าสะออนยังเตี้ยนะ
ไม่มี ข้าพระพุทธเจ้าหัวใจของพี่แอน ไม่มี ฮันแน่ สะออนอีกแล้ว หัวใจเธอไม่สะออน อ่ะโอเคอ่ะสะออนยังเตี้ยนะตังแต่ <laughs> ซีอีน
ฮันแน่ อยากพูดเลยว่าเขาไปเฮ็ดหยัง
อยากพูด กดไปเลยซับตะไคร้
กดไปเลย subscribe ไหลลุดๆๆๆอยู่นี่กดไว้สิฮู้เลยว่าสามีแห้งสิมีหยังให้เบิ่งรับรองไม่ผิดหวังดอกแม่นบ่
ไม่ผิดหวังหรอกแม่นบอ เขาไหนพระราชสำนัก
แมนเว้าอีกกระเทือกอีก
อืม
บอกให้เลย ถ้าอยาก
ว่าไป
ว่าไง
หยัง
ว่าไป
ถ้าอยากติดตามพวกผม ให้กดซับคา
ฮะ
ซับเอง
จับตะเข่ง
ซับตะไคร้
จับตะไคร้
เออถึงแล้ว มันสิไหลเรื่อยๆอยู่นี่ให้เบิ้งนี่ตาให้เบิ้งหมองไหลเรื่อยๆ
พอแล้ว
บวกกับขี่
เออทำอะไร
เออ
เดี๋ยวมาหลายเทื่อ
ไม่ไม่อยากรู้จักกันทำไม
อยากเบิ่งละกดไว้กดไว้
ไม่
เบิ้งกับเบิ้ง
ไม่ต้อง
อย่าให้เตือนอะไร
เตือนอะไรเธอสิ
ทุกอย่างมันต้องว่าเป็นเทื่อเดียว
แมน เออ
คอยบอกให้เธอว่าพี่เวียไปซื้อของพอแล้วโอ้ย
พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน
อืมตา
มีกันตลอดไป
อืม
ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก
กีตาร์เพลง
ยิ่งรักเธอหมดใจ
อืม
รักเธอหมดใจ